ไม่มีใครเล่นพีบีกันเลยหรือ ว่า ใครจะถ่ายไหมครับกับผม เงียบ เงียบ
อืม
<laughs>
ไม่ว่าเราจะเดินหรือว่าจะมองไปทางไหนแต่ลึกข้างในที่เราต้องการในแต่ละวันนั่นเรียกว่าความหวังซ่อนอยู่ภายในใจไม่ว่าทุกวันเราพยายามจะไขว่คว้าเพื่อเงินทองชื่อเสียงหรือว่าจะความดังจนจะไปไม่กูก็ทำได้เพียงแค่เฝ้าดูเพราะมันเคยได้เข้าเรียนแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่กูก็พอรู้จำเอาไว้ดีทุกวินาทีที่ใช้ชีวิตนั้นมันคือความไม่เท่าเทียม และหมดเวลาไปกับการเอาชนะคนอื่นจนข้ามปีและถึงแม้ว่ามันต้องแลกกันด้วยกันกันสามทีเดินบนจะหลงทางเราต้องเข้าใจกันตามนี้มันไม่มีหรอกความดีทำขึ้นในวันมันเดินใกล้ความตายมากขึ้นเท่านั้นและยากคลายมากขึ้นเท่านั้นที่เราต้องการในวันสุดท้ายก็คือการได้อภัยและเพียงที่เพียงเท่านั้น อธิษฐานถึงพระองค์โปรดอภัยให้กับฉันยกโทษให้กับฉันในทุกสิ่งที่ฉันทำและวันที่ฉันตายอะไรก็คงไม่สำคัญและเมื่อวันสุดท้ายเราทุกคนก็เหมือนกัน Jesus love me and I do. Jesus love you so too. ทุกค่ำคืนฉันวิงวอนอธิษฐานและขอพรเพื่อไถ่บาปให้กับสิ่งที่ฉันเป็น Hallelujah, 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 Hallelujah.
อยากคงจะอยู่บนทางเดินดูแบบตัวเองอยู่บนทางที่กำลังเดินไปตามหาความฝันแต่สุดท้ายข้างปลายทางก็เพิ่งจะรู้ว่าความเป็นจริงกับความฝันของมันอะไรมันต่างกันเจ็บไม่รู้กี่ครั้งล้มไม่รู้กี่ครั้งทำตัวเองทำมันแน่ใจและพร้อมไม่ที่ทำมันแต่ว่าเสียงคำตอบจากภายในใจให้ลุยกันไปไม่ว่าจะเกิดอะไรในกระพลตอบแทนจากสิ่งที่เราจะเลือกจะทำมันแต่ว่าบางทีก็ยังไม่รู้อยู่บนทางแยกอยู่ระหว่างความผิดและความถูกต้องไม่รู้จะทำยังไงคงต้องเลือกไปตามสันดานและเส้นทางที่มันจะทำให้ตัวเราเองนั้นได้อยู่รอดแต่สุดท้ายก็กลับมาคิดย้อนหลังว่าเสียใจว่าโอ้แม่งกัดแดมไปเอ็กเอ็กขอพระองค์ได้ทรงอภัยกับสิ่งที่ลูกได้ทำลงไปฉันโง่ขอได้เชื่อเธอลูกไม่ได้คิดผิดเพราะอุดมการณ์เป็นสวนทางกับปากท้องเพลงตลาดแบบบอยแต่กูไม่ได้อยากลองแต่มองกลับไปข้างหลังว่ายังมีอีกกี่ปากท้องใครอยากกลับไปมีตุ๊กตากลับไปฝากน้องต้องจำใจกับวิญญาณและกับเงินใครไม่เป็นก็คงไม่รู้กับสิ่งที่กูนั้นต้องเผชิญกูไม่สนสิ่งที่ทำใครจะเมินเพราะอย่างน้อยก็ภูมิใจในทางที่กูได้เลือกเดินได้เลือกเดิน
Jesus love me and I do. Jesus love you so too. ทุกค่ำคืนฉันวิงวอนอธิษฐานและขอพรเพื่อไถ่บาปให้กับสิ่งที่ฉันเป็น Hallelujah, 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 Hallelujah.